ขยับไปดู line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันหน่อยครับไปดูทางฝั่งสมุทรปราการซิตี้กันก่อนครับวันนี้ผู้รักษาประตูใช้ทางด้านอิทธิพลคำสุพรมเหมือนเดิมนะครับ ผู้เล่นหมายเลขหกครับพนการเกษมกุลวิไลครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดกฤษดาศรีวณิชนะครับ
นะฮะในสัญญาณในสนามก็ นะครับปรับสัญญาณเสียงให้เรียบร้อยครับเกมเริ่มครับคุณผู้ชมครับ เกมฟุตบอลไทยลีกครับ ประจำแมตช์ที่ สิบเก้านะครับสมุทรปราการซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนครับอันดับสองของตารางต้องบอกว่างานหนัก นะฮะเป็นงานหนักของเจ้าบ้านอีกหนึ่งแมตช์ครับแล้วต้องบอกว่าโอ้แล้วดูจังหวะนี้ก่อนครับของทางด้านสมุทรปราการครับเปิด cut back มาแล้วยิงแล้วโห ลูกนี้ช้าก็ไม่จะจ่อครับแต่ว่าไปติดทางด้านผู้รักษาประตูครับแต่มวลปอคันนิ่ง น่าจับตามองฮะนี่ฮะแล้วเปิดมาด้วยสายจังหวะนี้ขึ้นโค้งจะจ่อแล้วก็มามันโหนไปนี่ครับบอลหลุดกรอบออกหลังไปครับ ด้านอานนท์พุ่มติริตัดมาสวยครับเก็บได้ครับที่ทางด้านเวียนหน้าเวียนหน้าพลิกสวยเลยแล้วเปิดมาจังหวะนี้ จับบอลแปะมาแล้วก็โอ้โหมียกมือฟ้องมาแฮนแล้วหลุดมาจังหวะนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับทางด้านสมุทรปราการซิตี้เอาครับจังหวะนี้แค่แล้วปล่อยบอลหลุดออกหลังไปครับ สมุทรปราการเปิดยัด เอาครับยังช่วยกันแก้ เคลียร์มาเข้าทางของทางด้านวันเฉลิมใส่ขวาแล้วก็ลูกนี้โอ้โห โอ้แม่นี่ครับบอล โด่งข้ามคานออกไปนิดเดียวครับ ย้อนมาทางใหม่ครับทางด้านเนโต้ครับของสมุทรปราการซิตี้ ยกออกมาทางด้านขวาครับให้กับทางด้านรณชัยอ้าวครับขวาสุดครับทางด้านนี้ครับอานนท์พุ่มติริเปิดคอร์สมาอีกแล้วแล้วก็หลุดมาถึงแถวสองตั้งเข้าซ้ายใส่ซ้ายล็อกเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้แล้วก็โอ้โหไม่ผ่านทางด้านแซมมูลปอคันนิ่ง
ผู้เล่นสูงใหญ่อะไรมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูนะครับจังหวะเทคตัว ให้เล่นแล้วครับผู้ตัดสิน เอาแล้วสาดทิ้งออกมาก่อนครับ
โอ้โหแล้วกระแทกจังหวะนี้
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับสีทูอ่องครับจะเปิด เตะมุมหยอดเข้าไป มี แบบเหมือนบอลสุดท้ายนครศรีดักได้ครับไหลซ้ายออกมาครับบอลธนานครศรียูไนเต็ด เอาแล้วโอ้โหตรงนี้เข้าช้ากว่าอะไรครับสดากฤษดาแล้วผู้ตัดสิน เป่าสัญญาณนกหวีดจบครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีด้วยสกอร์นี้ครับ ทางด้านสมุทรปราการซิตี้ศูนย์นครศรียูไนเต็ดศูนย์ครับ ขอไปขอบคุณผู้สนับสนุนฟุตบอลสนุกๆแบบนี้กันหน่อยครับช้างคอบอลคอเดียวกันครับผลิตภัณฑ์แบรนด์กีฬาแกปป้า People on the Move ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำเครื่องดื่มชูกำลังหมีคอมมานโดครับเต็มที่
ออกมาให้ได้สีทูอองมาดูครับสีทูอองฮะเปิดบอลมาจังหวะนี้แล้วโคตรแม่นเลยฮะแม่ถึงด้วยเอาละครับจังหวะนี้จี้เข้ามาแต่เข้าซ้ายใส่ซ้ายแล้วก็ บอลหลุดกรอบออกหลังไปครับโอ้โหน่าเสียดายครับจังหวะนี้ของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ซ้ายครับทางด้านศิวรุษแล้วบอลถึงด้วยครับได้เปิดด้วยซ้ายจังหวะนี้แล้วโคกโอ้โหนี่ฮะแม่โคกจากทางด้านวาลโดโซเลส และใส่ซ้ายทีแล้วก็โอ้โหนี่ฮะลูกนี้ฮะยังปัดได้ครับทางด้านอิทธิพลคำสุพรมครับพลิกมาจังหวะนี้ครับมาทางวอลไดฮีโอ้แล้วบอลเป็นใจครับมาเข้าทางทางด้านผู้เล่นสมุทรปราการซิตี้ขึ้นมาสี่คนมีเรียกย้อนกลับมาใส่ขวาแล้วบอลฉลับมาถึงแซมยิงยิงยิงโอ้โห สีทูออง ยิงอะไรครับเนี่ยครับคอร์เนอร์จังหวะนี้ครับของเจ้าบ้านสมุทรปราการซิตี้เสียงสัญญาณนกหวีดยาวเป่าเปิดโค้งๆมาแล้วโขกจังหวะนี้แล้วก็ โอ้โหลูกนี้แล้วโมงเคลียร์มาแล้วก็ go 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 go
โอ้เดี๋ยวดูครับ ว่าจังหวะนี้จะได้ประตูไหมแต่มีจังหวะชุลมุนแหละครับตรงนี้
เอาครับสัญญาณนกหวีดผู้ตัดสินสักครู่หนึ่งครับ โอ้โห และกูก็โกโกโกไปแล้วเรียบร้อยด้วย
อ่าคือบอลเข้าแน่นอนครับพี่ฮู
แต่ว่า บอลเนี่ยเข้าไปแล้วแต่ผู้ตัดสินเนี่ยรอดูก่อนว่าผู้ตัดสินจะให้หรือไม่ให้หรือยังไงฮะเอาครับรอลุ้นไปพร้อมกันครับทางด้านคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับแล้วก็ทางช่อง YouTube
ยังไงครับตรงนี้แซมมวลปอถือบอลอยู่
โอ้ไม่ได้ครับสมุทรปราการซิตี้ครับ ลูกนี้ครับเหมือนเป็นว่าน่ามาดูภาพช้าครับ
จังหวะนี้โขกก่อนครับแล้วปัดปัดหนึ่ง โขกทิ้งอีกทีมันเสยกลับไปด้านหลังครับแล้วตามเข้าไปก็ชุลมุนแล้วเนี่ยครับ โอ้แต่ตรงนี้ก็ไม่ชัดเจนนะครับว่าบอลข้ามเส้นไหมครับแต่ชุลมุนเอ้าดูจังหวะเหลี่ยมตรงนี้อีกครั้งครับปัดหนึ่งเข้าตรงนี้โขกเสยย้อนกลับไปแล้วโขกอีกทีพยายามเข็นเข็นแล้วบอลเนี่ยอยู่ที่มืออ๋อแต่ว่า เหมือนทางด้านกฤษดาเนี่ยจะตามเข้าไปเล่นบอลแล้วเท้านะครับที่อาจจะมีเข้าไปกระแทกทางด้านแซมมวลปอครับ
เอาครับออกมาทางด้านขวาฮะจังหวะนี้ครับของทางด้านนครศรียูไนเต็ดแต่งเข้าขวาใส่ขวาแล้วก็รึบโอ้โห เข้าไปชาร์จไม่ทันนะจังหวะนี้ครับของทางด้านผู้เล่นหมายเลขครับโควต้าห้าคนของทางด้านสมุทรปราการเนี่ยครบแล้วครับในการเปลี่ยนตัวครับ แล้วก็มาดูจังหวะนี้ก่อนครับของทางด้านนครศรีแต่งเข้าขวาถึงจุดเส้นหลังเปิดยัดมาแล้วใส่ขวาลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับแม่นครศรียูไนเต็ด ตาหลินขยับหลอกมาจังหวะนี้เปิดยัดมาครับให้กับทางด้านวันเฉลิมแต่งเข้าขวาใส่ขวาแล้วก็ go go go
โอ้โหแล้วสมุทรปราการซิตี้โดนท้ายเกมอีกแล้วครับ
แล้วต้องบอกว่าลูกนี้ขออนุญาตสบถคำว่า โคตรสวยโอ้โหเดี๋ยวรอดูภาพช้าครับภาพช้ามา นี่ครับเป็นจากจังหวะทางด้านซาลินเนี่ยเปิดเข้ามาครับให้กับทางด้านวันเฉลิมแต่งเข้าขวาทีเดียวก้มหน้าใส่ขวายัดเสาแรกโอ้โหสุดสวยเลยครับ
อู้บอลพุ่งเป็นจรวดเลยครับ ว่าง่ายๆบอลขีดเป็นเส้นตรงตามเท้าที่วางเลยครับรับบอลแรกมาตรงนี้ครับแต่งบอลขึ้นหน้าแล้วเข้าข้อพอดีครับโอ้โหกดขวาตรงนี้บอลพุ่งเป็นจรวดก็เรียบร้อยเลยครับ
เอโต้ครับมองไกลๆแล้วเปิดยัดมาตรงกลางเล่นมาจังหวะแรกกระโดดมาที่ลีช้างกินจับบอลแรกสวยเปิดยัดเข้ามาแล้วก็ถึงแถวสองจับแถวซ้ายแล้วก็กู้
เรียบ
กู้กู้โก
สีทูออกมานะครับประตูแรกในสีเสื้อของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับอีซ้ายโค้งๆของเจ้าตัว
เหลืออะไร
เหลืออะไรครับ
เหลือจะเชื่อ
ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บหกนาทีมีสองสกอร์เกิดขึ้นครับพี่ฮู้ครับ
โอ้โหนี่ครับประตูแรกมาแล้วครับทางด้านสีชูอ่องครับจับบอลด้วยซ้ายแล้วปั่นด้วยซ้ายยัดเข้าไปที่เสาสองดูภาพช้าครับ นี่ครับต้องบอกว่าต้องให้เครดิตทางด้านลีชางจินเลยครับเปิดมาจับจังหวะนี้แล้วปั่นเข้าไปที่เสาสองสุดยอดครับมา
โอ้นี่ต้องบอกว่าเล็งไว้แล้วเลยนะครับ เอาแล้ว
จบเกมเลยครับมานี่ครับ
โอ้ ผู้ตัดสินเป่าสัญญาณนกหวีดจบ เก้าสิบ นาทีเลยครับเป็นทางด้านสมุทรปราการซิตี้หนึ่ง นครศรียูไนเต็ดหนึ่งนะครับประตูปิดท้ายจากทางด้านสีทูอ่องครับ
เอาครับวันนี้ครับเกมไทยลีกสองประจำแมตช์ที่สิบเก้าจบเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ จบแบบสมานฉันท์ต้องบอกว่านครศรีเกือบจะหล่อแล้วแต่ต้องบอกว่านี่ครับทางด้านเจ้าบ้านสมุทรปราการซิตี้ไปลดความหล่อของทางด้านนครศรีในนาทีต่อนาทีครับจบด้วยผลเสมอครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ